เวลาบ,บงส่งแล้วเรื่องงามยามดีก็เป็นใจอยู่ครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ <c oughs> ว่ายไปก็ลุ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมีแดดบ้างลมบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตกครับวันี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันอรอบๆลยใช่ต้องขอบคุณแฟนทุกคนด้วยครับเหมือนเขาก็รอคอยวันนี้มานานเหมือนกันก็มากันแบบว่าหนาคลั่งมาก หนาคลั่งคืออะไรพี่หนาแน่นหนาคลั่งคลั่งหนาอะไรนะหนาแน่นหนาแน่นเขาเขากำกับซอมบี้มาเยอะเกินนะผสมกันเลยหนาแน่นหนาแน่นชอบชอบอะไรเลยซื้อครับพี่ผสมกันผสมผสมเออใช่เรื่อนี้ค่ะอยากรู้อะไรก็อยากว่าตัวนักแสดงเนี่ยทำไมถึงต้องเดี่ยวทีู่่อ๋อก็อย่างที่ทุกคนทราบครับก็คือซื้อเรื่องนี้เนาะจริงๆเราทำเป็นนิยายมาบอส่วนหน่ว่านิยายเนี่ยก็เขียนมา สองคนนี้กผมว่า,าเป็นคนทิชชูตดเองแล้วก็ให้หนกกักเขียนเขียนอะไรเงี้ครับแล้วก็พอพัฒนาบทมาเนี่ยก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควรเพราะว่าเราก็ฟังฟีดแบ็กจากคนอ่านใ่า่ได้วยแล้วก็เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าเราทําเป็นซีรีส์เนี่ยเราจัดเติมอะไรได้บ้างปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างแล้วเราก็ทําออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุกลิกตัวละครตัวเหมือนกัน ก็เลยได้แคสมาเป็น,นจิมีอมแบบต้องด้วยก็คือว่าลงตัวครับนหมายว่าตอนแรกเขียนจริงจริงจริง,รงในในในิยายมีแทรกเตอร์เขาอยู่ครับแต่ว่าพอมาเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียนบทซีรีส์นะครับแล้วเราก็เห็นถึงหลายๆอย่างคือจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละคร2ตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันบางตัวก็ อาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีในซีรีส์อะไรเงี้ยครับคือเราเราพยายามที่จะทําให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ยมันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนคือสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมาแต่ว่าในในใน,ในซีรีส์ก็ค่ะ เรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสรุปกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้ค,คิดว่าคมกรมใช่คิดส่วนตัวนะคิดว่ามคมกอมกว่าในนิยายครับแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราทําเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันนี้คือเหมาะสมกับางทำซีรีส์ที่สุดแล้วครับอันี้จะเป็นในแนวไหนครับอตติกรามมากหรือว่าโอ้โหผมว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบ,บรถมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดาราม่าแล้วก็มีแอคชั่นมีอะไรผรสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผมเรื่องสถานที่ว่าข้ามฟามือต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้างใช่ก็เป็นทีมโลก็ทำกันบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับก็ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่น,นั่นเพื่อความแบบสมจริงด้วยความเสี่ยงทางด้วยนะครับ เพราะ่ก oh ่อนหน้าแสดงว่าเตรียรรมพร้อม <c oughs> แล้วนะเก็บกระเป๋าเราไปถ่ายสีเห็นแล้วเห็นสีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาตลอดนะครับว่าเราเรา,เราควรจะไปถ่ายทําที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทาการบ้านเพิ่มตเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่ในในเรื่องเนี้ยในโลในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้เราเลยจําเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามสาไปถ่ายทํมามาก ทุ่มอยู่นะทุ่มครับเพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ความยักษ์ความใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็เราก็อยากให้มันเข้าถ mm ึงไม่ใ like ช่แค่คนไทยครับอยากให้เป็นทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เลยอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุดของยันของยานนะพร้อมพร้อมพร้อมแล้วแต่ว่าพร้อมกดดันแล้วเฮ้ยไม่แต่พร้อมครับพร้อม พร้อมเกือบอสำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยแล้วกันครับเพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ตคนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับนักดนตรีครับครับผมก็98แล้วกันอีกสองเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนอีกสองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ที่คอนเสิร์ตสขึ้นคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับวันนั้นดูคอนเสิร์ตหนูครับผมขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วยจริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ตีเลยมันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เราที่เราไม่พร้อมแต่ว่ามันก็จะตามมันมันจะลดลงไหมมันมันต้องเพิ่มขึ้นผมต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะความพร้อมเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆที่พี่ออฟบอกว่านี่คือซีรีส์บอมยักษ์ที่เราจะต้องเป็นโปรดักชั่นที่จะต้องทําให้มันแบบว่าสมชื่อ ความว่าฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมให้พร้มอมเหมือนกันเราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนนี้เราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมก็เตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดมากเลยผมว่าไหร่ครับผมของผมก็ประมาณที่4แล้วก็ที่จิีนี่เลยนะครับผมก <c oughs> ็ประมาณ98 98เปอร์เเหรอเพิ่มมาเท่าไหร่จุดหนึ่งไหมไม่ไม่เอาไปเป๊ะเลยเหรอเอาเอาให้อยู่ระดับเดียวกันเลยครก็ ก็อีก2%ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมานะครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ยังไม่เสร็จดีนะครับเรก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าเออมันก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มอีกนะครับคุณช่างแล้วก็ค่ะลูกครับผมก็เอ้ครับแล้วก็จะพยายามเรียนรู้อะไรใหม่่ๆะรเพาวาปก็เป็นเรื่อง คำว่าความยัญที่วันนี้เนี่ยผ่านเจ้ความยั้เป็นมีความยั้เาีะคำละเอียดละเอียดอบคอละเอียดมาก้อยแค่ไหนมากนะครับเพราะว่า อย่างบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดจริงๆเพราะเราก็มีเขียนกันหลายท่านมากแล้วก็มีระดับปูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีหนึง่งเพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆะครับแล้วก็เรื่องของโลเคชันอย่างที่บอกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกพอสมควรแล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากกลุมไว้ก่อนอ,อ,อาจจะบอกในเขาอาจจะโซนยุโรปะอะไรเงี้ยแต่เราต้องขอทําการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ย เราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างครับก็ส่วนความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็นการแสดงผมก็คิดว่าน้องๆอง่ะมีความพร้อมกันมากๆพอสมควรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์ที่แบบน้องเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะซีนนิวแต่ว่าอย่างพอมากล้องจิมมี่โอมครับผมก็คิดว่าเขาก็ได้รับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการจยมการหลายส่วนที่ที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเทคทามมากอย่างที่ทุกคนเห็นแหละเพราะมันมีเวลาในการเตรียมงานนะครับเออแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดเร่องเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าที่เราเปบิ๊กซีไปแฟนก็ทาบวาคใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมากเพราะว่าเราจากไพร์ด์โหดต้นมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะฟังฟีดแบกด้วยแล้วก็แล้วก็พยายามที่จะศึกษาขรัมผมเพิ่มเติมด้วยความที่ แอมมาลีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นประเทศสมมติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นที่นา,านการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าเน,นี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในในแบบฉบับที่ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นต้องพงกันว่าอันนี้มันถูกต้องเลยครับแต่ก็ถามว่ายากไหมก็ยากโดยโด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวางอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทุกคนเราติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบมันยังแค่เสร็จเี้ยวเดียวจริงๆนะครับตอนนี้เรายังตูอะไรอยู่ครับา ก็จริง,รงๆการถ่ายทําเราก็จะไม่สามารถแบบคาดดาวอุปสรรคต่างๆได้แหละก็กังวลว่าเออมันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราหวัาคาดดาไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็แค่นั้นแต่ตอนอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แลนะ้วเพราะเราก็เขาเรียกว่าไงเป็นฤด,ดูกาลของการถ่ายทาซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยเราก็หลังคอนเสิร์ตนนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบ เขาเรียกว่างเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกันอันนี้เรียกว่าแย้งให้ทราบหรือว่าแย้ทราบแต่ลวไพีออฟแ้งทราบแบบว่าจะทำอะไรความสูตต่อจากนี้ใช่ไหมจริงๆเหอว่ามีพารของแต่ละคนจะต้องเล่นกีฬาต้องวันาต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งสามคู่เลยไหมคะต้องต้องต้องจริงๆอ่า กฎซีรีส์ครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผมอยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะสะปอยแต่ว่ากีฬาครับก็มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะครับหมายถึงว่า,าทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่สันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามาเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบเป็นเขาเรียกว่าไงผมว่ามันครบรถขึ้นแล้วก็มีสมเหตุสมผลขึ้นในส่วนของซีรีส์ครับอันนี้แบบซีรีส์เล่นขายหร,หรือว่าจริงจริงอ,อ่ะอย่าง คืออย่างที่บอกว่าแพลนเราก็อยากจะถ่ายเราเราอยากออนแอร์ปีนี้แต่ว่าเออก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยวเราเราจะจริงๆเราแพลนไว้ถลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทําไปแล้วแล้วมันแบบมันจําเป็นมันยากจริงๆก็ก็คงจาเป็นจะต้องเป็นต้นปีหน้านะะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆอะวันหนึ่งมันจะเราแพลนไว้สมมติสิบซีนสิบห้าซีนมันอาจจะได้ไม่ถึง ก็ดูตามความเป็นจริงครับก็ไม่อยากจะเร่งให้งานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าเราก็นักแสดงก็ทุ่มเทกันมากเราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมันใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับสุดท้ายค่ะให้ให้น้องๆแต่ละคู่ฝากซีรีส์แล้วกันค่ะทำใแฟนดรอติดตามอาอาคุบัตต้องกนะก็ฝากจากมาอ่ะแบช่วยกันติดตามแล้วไปนอนจะให้ทีมแสดงทุกคนในรายการก็พวกเราทุกคนก็จะดมการที่จะทำื่องที่ดครับผมก็ ครับผ่าก็ขฝากไมัวอยู่ในอกร์อหต่นีนะโคมอรคครับผมสำหรับโคมกับเจมี่นะครับก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยนะครับแม่เอ่อทั้งตัวรำมินแล้วก็เพทายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคณินกับชรันแล้วก็นักแสดงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจ ฝึกซ้อมกันมา,มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับครับผมก็นั่นแหละครับซีรที่พร้อมยักษ์เราก็ต้องไปให้ตุดเหมือนกันนะครับผมตามที่อย่างพี่ออฟเนี่ยคาดหวังเอาไว้แล้วก็ทุกคนก็อยากจะดูผลงานที่มันดีเราก็อยากจะทําออกมาให้ดีเราก็พร้อมที่จะลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้เต็มที่มากที่สุดเหมือนกัน,นครับ ครับผมแท็กแท็กวันนี้ฟอร์มยากแฮะผมก็ฝากด้วยอย่างที่พี่ออบ,บอกก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าตั้งใจทํามากครับผมอยากให้เรื่องนี้ออกมาแบบว่าดีมากๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบซัพพอร์ตคอยติดตามครับผมส่วนในพาร์ทส่วนตัวเราก็จะทาในพาร์ทแสดงให้ดีที่สุดครับผมในก็ฝากติดตามฝากผู้ซินูนิวฝากผู้จิมมี่โอมด้วยครับผมผู้โทรมาแล้วก็นักแสดงทุกท่านในเรื่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากคุณกับของเราด้วยฮะบยอบนะครับผมอ๋ออนนี่ครับก็ฝากพวกเราทั้งหกคนแล้วก็จริงๆมีน้องคริสอีกหนึ่งคนด้วยนะครับวันนี้น้องคริสน่าจะปิดบุระครับใช่<ด> <S 2> <S 2> น่าจะ,<ด>ะไม่ว่างครับก็ฝากซีรีส์เรื่องท่าพรเกงเธอด้วยครับพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยส่วนผมก็จะเป็นคณินเจ้าชายน้อยให้ได้ดีที่สุดเลย เดี๋ยวรอดูเรอดูเดี๋ยวรอดูลุคในคณินจะเป็นยังไงลุกคณินในซีรีส์สวยแน่ๆครับชมเองเลยรับรองว่าจบแล้วนี้หนูมีกล้ามแน่นอนเรื่องกีฬาเยอะในเรื่องมันเล่นกีฬาเยอะได้ฝากด้วยนะครับก็ฝากพี่พี่สื่อแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับสนับสนุนด้วยเนาะเล่นเทนหรือดูซีรีส์เยอะๆแบบว่าบอกต่อเมื่อออนแอร์ก็ฝากไว้จริงๆครับให้สนับความตั้งใจของเรานะครับ เมื่อกี้เห็นสปอยไปแล้วในในเขาเรียกว่าอะไรนะในทะเลหรอใช่ครับ14 EP ครับจะเยอะกว่าปกตินะครับก็เป็นข้อมูลที่ได้มาใหม่14 EP นะคะก็ฝากด้วยถ้าแบบถ้าคนดูเยอะอาจจะมีนะข้ามคาทูยูรอเรื่องรอเลยครับก็ก็ฝากด้วยนะครับก็14 EP นี้คิดว่าแบบเข้มข้นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเองก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะอ่านบทมาแล้วก็ขนลุกมากว่าโหถ่ายยังไงวะอีพีหนึ่งเนี่ยขนาดนี้เลยโอเคได้โอเคจะทำให้อะไรครับโอเคได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ 当、oh, 够了。